สวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกับ Far Cry Primal กับคุณโน้ตนะครับ เป็น part ต่อไปต่อจากคราวที่แล้วที่เราเพิ่งจับหมามาได้ วันนี้ก็จะมีภารกิจของ เซราอยู่ด้านหน้านี่เอง เดี๋ยวลองรับดูว่าใช้ทำอะไร
Smarka katakar. Guar tichaskaman chlausarsh.
สัตว์ป่าทำตามคำสั่งของเจ้า
Machi winja guamarsh,
ในไม่ช้าเวนจา
aguapati pacharsh.
จะมาเพื่อหาเจ้าแห่งป่า
Aish kauha damshamas.
พวกเราต้องสร้างที่พักอาศัย
Ulashwai shwaida,
และบอกเวน จาว่าพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่
winja cha tichaya.
ภารกิจก็คือให้สร้างหมู่บ้านครับ Build your village ก็คือสร้างที่พักอาศัยให้ของเวนจานั่นเอง เราสามารถ สร้างได้โดยที่ก้อนหินเนี่ยจะเป็นตัวเก็บของ โอเคครับผม ก็คือด้านข้างนี้เอง โอเคครับ อ่ะ เอาอัปเกรดกันดูเลย ปึ๊ส อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ บ้านของเซรานะครับผม
Tapacham takar.
โอเค accept เรียบร้อยครับ โอเคครับ ดูที่ต่อไป ที่เราจะสร้างก็คือ บ้านของเทนเซครับ ด้านข้างตรงนู้น โอเคครับ จะถึงแล้ว ตอนแรกผมมองเทนเซเป็นกวาง ผมรู้ว่ามันบนหัวมันคือหมาป่า หมาป่าติด เขาควาง เขาควางก็เลยกลายเป็น โอเค มันคือหมาป่า
Shrash, shrash,
ใช่
Baushaugas,
พลังงานอันแข็งแกร่งของผืนดินนี้เหมาะสำหรับเวนจา
Winja Yisu Dijam, Ma Samquai Tausa.
แต่บางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป
Ah,
อ๋อ
Daiwa Damshi,
สถานที่สำหรับบูชา
Hakrapi Shayu Kwayaka.
เพื่อฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ จิตวิญญาณนั่นเองนะครับ สรุปว่าให้เราสร้างบ้านให้อีกแล้วสินะ นี่ครับ เทนซาฮันครับ โอเคครับ ผมกด สร้างเรียบร้อยเนื่องจากหาของไม่พร้อม คือบ้านของเทนซา
Bansayu!
มีหัวกวางมาเลยหน้าบ้าน
Bansayu! <laughs> Bansayu! <laughs> Takar!
เรียบร้อยครับกับภารกิจที่2สำหรับวันนี้เทนซาฮันสำเร็จ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูภารกิจต่อไป ภายในบ้านมี เซรามีภารกิจให้อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวรับภารกิจจาก เจ๊แกเหมือนเดิม บอกให้พูดกับ เซรา เจอละ นั่งทำอะไรไม่รู้ ถือไม้ด้วย รอยยิ้มไม่น่าไว้ใจ
Umas palhurwinja guasham.
ตอนนี้มีเวนจาเข้าร่วมกับพวกเราจำนวนมาก
Tidam shayaugar saila.
พวกเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านของเจ้าไซล่า
Takar guasham.
พวกเขาตามเจ้ามาทาค่า
Guasham ha guarpati pachars.
พวกเขามาเพื่อหาเจ้าแห่งสัตว์
Tuguama parshai.
ก่อนที่เจ้าจะมา
Haita chawa suchaudam.
ข้าแอบอยู่ตามลำพังในถ้ำแห่งนี้
No, aquí está.
แต่ตอนนี้ ข้าสามารถเดินไปด้านนอก
Mi jan has guasham.
พร้อมกับเผ่าของข้า
Chaja
วันนี้
marwa udam waidam.
ข้าเจอศพของอูดัม
Si shao sinata.
ข้าเก็บหูมันมา
Si
แล้วก็กระบอกอันนี้
warjawa. Ti.
สำหรับเจ้า นี่สำหรับเจ้า โอ้ไปขโมยของเขามาแล้วเอามาให้เรา โอ้ดูนิสัย
Udam shayar guama guaya.
ข้ากลัวว่าอูดัมจะมาในวันพรุ่งนี้ ทดลองเทสหนึ่ง อ๋อเหมาะมือ
Tu sai.
ตอนนี้ เจ้าสามารถบดขยี้พวกมันด้วยอาวุธนี้
Arishi tachislaha marshata guarpati.
เจ้าแห่งสัตว์ โอเคครับ พรุ่งนี้ชัวร์ๆว่าเราคงจะได้บูครับ เพราะเซราเป็นคนบอกเราว่า พรุ่งนี้อูดัมจะมาบุก next day วันถัดมาครับผม ณ เวนจาวิลเลจ หมู่บ้านของเวนจา โอเคครับผม แล้วเราก็ออกไปดูด้านนอก น่าจะได้ไฟแน่นอนวันนี้ มารีคอมแบทครับ เขาบอกว่าให้เรา อ๋อ มันสามารถ โจมตีได้เร็วขึ้น แล้วก็เวลามันสวิงอ่ะ ตีได้หลายเป้าหมาย ส่วนหอกก็คือสามารถขว้างได้ เอา อันนี้รู้อยู่แล้วครับ แล้วก็เมื่อกดคลิกเมาส์ซ้ายโฮลค้างไว้ จะทำให้โจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็ stun enemy ได้ แล้วก็ damage สูง โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ อาวุธที่เราได้มาใหม่ เดี๋ยวขอลอง test อ๋อ โหลด
Wenja wantar hupacha udam shantilasa.
นักล่าของเวนจาเห็นอุดัมเข้ามาใกล้นี้แล้ว
Wamasha waikarsh.
เพราะมันเข้ามาเพื่อโจมตี แต่
Mawinja chimashta.
พอเราเวนจาก็พร้อมแล้ว อู้ โดดต่อย อ้าว โดดไปจับคอ แหกปากใส่ด้วย
Marchasar.
อ๋อ ไอพวกออนเวนจา จำสมควรอยู่ที่นี่ ใส่หัวไปซะ
Uta.
หรือจะตาย โดนเปิดก่อนวะ
Usai salwa.
ฆ่าพวกมันให้หมด โอ้โห อูสั่งฆ่าแล้วครับ
Palhuda.
โอ้ อูดำเพียบเลย
Hai hasmas.
พอเราก็มาเหมือนกัน
Takar masiha yauda.
พาฆ่าแล้วก็สัตว์จะร่วมสู้ไปกับพวกเรา โอเคครับ checkpoint ครับ Attack of Udam Udam ไวคาร์ด Udam ไวคาร์ดหมาอยู่ไหนวะ อ๋อ ด้าน มาละ โป๊ะหนึ่ง โป๊ะ headshot โป๊ะ headshot เอาไม่ช็อตเว้ย อ๋อหนึ่งตัว โป๊ะ headshot อีก โอ๊ย หลบบัง headshot เน็ต headshot สิลูก ช็อตสิลูก ไหนเอาไปหมดแล้วไปหมดแล้ว โอเคครับเก็บธนูเก็บธนู บอกให้เราปกป้องหมู่บ้าน วิ่งกลับเข้าไปในบ้านอ๋อสีเหลืองขึ้นในถ้ำ Defend your village อ๋อในถ้ำในถ้ำ ลบ มันมาในถ้ำแล้ว พวกมันทำลายกำแพงแล้ว Smash the wall ทางนี้ถ้ำ โอ้เจอละอุ๊บ เรียบร้อยครับ โป๊ะ headshot อีกแล้วครับ โป๊ะ headshot อีกแล้วมาอีกไหมข้างในถ้ำอีกสอง โอ้โอ้ โอ้ ปลาพิษอึ๊บลบ ใช่ไหมพิษไหมเขียวๆด้านหน้าถ้ำมาอีกสาม ไหม โป๊ะ โป๊ะ ลืมใช้กระบองเลยนี่หว่า ปลาหอกไปไหน โอ้โดนแล้ววะ อยู่ไหนอีก วิ่งไปทางด้านขวามือ อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยบังบัง บังกูทำไม ด้านซ้ายไข่ปลาไข่ปลามึงปลากูใช่ไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยอ๋อนี่ไงกูดับ อ๋อเรียบร้อยครับหมาเก็บ เรียบร้อยครับภารกิจปกป้องหมู่บ้านของ Udam โอ้เอ้ยหมู่บ้านของ เวนจาง่ายมาก Udam บุกชิวๆครับ มาเขาบอกให้มาคุยกับเจ๊แกต่อ เอาคุยดิเฮ้ยยิงกดคุยไม่ได้ อ๋อ ต้องรอเดิน เก็บธนูรออ้าว
Masalwa Gorpati.
ตามศพ อ๋อ มีร้องดีใจด้วยเวลาชนะแล้วเฮ้ยแม่งยืนขี่หัวกัน โอเค
Udam Shanti Ati.
อุดำมาอยู่ใกล้ๆนี่ไปท่าข้าไปล่าพวกมันให้หมด
Uhaya Takar. Sai Marwa Huwana. U Arsh Shazdarwa Bijar.
ทำลายกองกระดูกต้นไม้ แล้วก็ทำให้
Winja Dwayai.
อ๋อสิ่งนั้นทำให้เวนจากลัว กองกระดูกต้นไม้คืออะไรก็ไม่รู้ มันโปนที ครับอยู่ด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราจะตามทางนี้ไปเรื่อย ธนู16ดอกครบ เหยื่อด้วยเอา เขาบอกอยู่ที่609ด้านหน้านี่เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน มาร์กไหนวะอ๋อนี่เจอละ อยู่ไม่ไกลมากครับประมาณ609เดี๋ยววิ่งไปดู น่าจะได้บุอุ๊ยนก อยากได้ขนนก ช่างมัน ตอนนี้ต้องหาไม้ ให้พร้อม ด้านหน้าด้านหน้า สีแดง ก็ เทคดาวแทงจ้วงคาคอ เสียบคอหอย ทีเดียวตาย ข้ามไปฝั่งนู้นกัน เก็บหิน โอเคครับ อีก400กว่า9เราจะไปบุก ฐานอุดัมเขาบอกว่าให้เราไปอุดัมแคมป์ ความจริงแล้วเราสามารถหาคนอุ๊ย โอ้ เหมือนใครปาอะไรใส่เมื่อกี้ ด้านนู้นเจอละ ด้านบน เรา2มัน2เทคดาว บาดคออีกหนึ่ง ตัวหนึ่งไปไหนวะ โอ้มึงตีกันไกลเนาะ มันอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราช่วยเท่าช่วยได้ก็แล้วกัน โอ้ยมึง จะให้กูช่วยไงวะน่ะโอ้ ไกลเกิน เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้กินกูหรอกแทงคอ แอบเข้าข้างหลังเหรออุ้ยมีคนเห็นเรา อยู่ไหนวะ นี่เหมือนมีตัวอะไรสักอย่าง เชื่อปีนขึ้นมาแทงแม่งตายเลย มาหมด3ศพนะครับดูศพกัน จะปีนมาหาเหรอจ๊ะ เก็บไม้เก็บไม้เมื่อกี้ยิงไป 2-3 นัด ด้านซ้ายน่าจะมีอีก300ครับ99 329โอเคข้างหน้าเห็นสีแดงอยู่2จุด เป็นควางสีดำ หายไปแล้ว ตรงนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อศพโอเคครับของฟรีเก็บหมดให้หมด เอ้ยชึบมันมีตัวเห็นเรา ด้านหน้า Udam ไหนวะอ๋อ ผมยังไม่เจอมันเลยแต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันมีสัญลักษณ์เหมือน โดนมองเห็น อ๋อเมื่อกี้น่าจะเมื่อกี้ชัวร์เลย แลกวางก่อน นั่นเวนจามึงเห็นกูได้ไงกูยังไม่เห็น มึงเลย โอ้โหไอตัวนี้ ซุ่มเหรอ เป๊ะ headshot แน่นอนครับ เห็นกูได้ไงวะ นั่งแลกวางอยู่จะทำกวางแดดเดียว โอเคเก็บยาเผื่อต้องหักนิ้ว ต้นไม้ของเกมนี้มีสีเขียวสีแดงแล้วก็สีฟ้าโอ้เราจะออกนอก mission zone ละไม่ได้ละ อยากได้รังผึ้งเผื่อทำอะไรได้ไม่เคยเห็น อ่ะตามทางไปครับ มันเป็นหน้าผาอ่ะไม่เป็นไร ว่าน่าจะโดดได้ค่อยๆเลาะลงไป ฮึบฮึบฮึบ อันนี้ ไหลเอื้อไม่ตาย เจอมาแล้วเร็วๆนี้เลย เดี๋ยว โอ้หมามา89มียาไหม มียาไหม โอเคครับ ซ้ายปลอดโปร่งขวาปลอดโปร่ง เราต้อง ให้นกฮูกให้เป็นประโยชน์เพิ่งได้มา ไปเลยฮูกน้อย บิน หนึ่งตัวนักธนูอยู่บนหน้าผา โอเคสองตัวนักธนูด้านล่าง อ๋อนี่เลย เพียบ 4-5 ตัว สีแดงในแมปนี่น่าจะหมายถึงอ๋อ mission คือทำลายนี่แน่เลย destroy นี่Udam บนทีเป็นเหมือนหุ่นไล่กา โอเคครับมาเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อน อ๋อภาคนี้เหมือนภาคเก่ากดที่สามารถโยนก้อนหินได้แล้วก็กด C ค่อยๆ stealth เข้าไปแล้วเราก็ จัดการมาจากด้านหลังได้เลยครับ take down นั่นเองเดี๋ยวด้านบนขึ้นไงวะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเก็บด้านบนก่อน ทางนี้แหละ อ๋อดีใจกันได้แป๊บนึงหัวเราะไปหัวเราะไป ไม่รู้ซะแล้วใครมา กูโน้ตมาเอง ขึ้นมาข้างบนไม่ได้ละ โอ้ต้องหาทางอ้อมเข้าก่อน เข้าไปปะทะตรงๆนี้มีโอกาสตายสูงมากเลยนะเนี่ย ปีนแอบค่อยๆย่องขึ้นไป ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยอึ๊บอึ๊บเทคดาวไม่ได้กินกูหรอกเรียบร้อยหมอบ เอาหมา ต้องหมากลายเป็นอาหารแล้วอุ้ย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 โอ๊ยมันเห็นแล้วเหรอ หัว โป๊ะอ่ะยิงก่อนอ่ะหยุด โอ้โอ้มาแล้วข้างๆโอ้ใส่หัวกะโหลกด้วย มาโอ้ไม่ตายไม่ตายวิ่งแล้วโว้ย เดี๋ยวขึ้นมาได้ไงวะ กูยังขึ้นมาลำบากเลย โอ้ตก ไปซะลูก เฮดช็อตมา อย่าเพิ่งตายนะ มึงเข้าไปทำไม ข้างหน้ามีอีกหนึ่ง โง่เหรอลูกยืนทำอะไรครับ เดี๋ยว เอากระบองไฟกัน เผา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  หนึ่ง สอง ข้างบนล่ะโอ้อยู่สูงว่ะที่หน้า มันมาอีกแล้ว อันนู้นมาหนึ่งสองสามสามตัวครับ อยู่ไหนเอ้ามันเห็นกูเหรอ วินจาใครชื่อวินจากูชื่อทาค่า โป๊ะกันแล้วกันอะ ก็จะให้น้องหมานะธนูหมด ครับครับครับ โอเคครับเดี๋ยวจุดไฟนิดนึง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ก็เหรอ อยู่สูงเนาะ โดนไฟคอกตายซะมึง เดี๋ยวผมว่าผมยังยิงหุ่นไล่กาไม่หมดด้านบนยังไม่ได้ยิงเลย อ่ะ เรียบร้อยไฟติด เดี๋ยวอันนี้ก็ไปเผาหุ่นไล่กาตัวด้านนู้น พังละพังละ โอ้โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ มาอีกหนึ่งตัวด้านหน้า ด้านนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัวอยู่ไหน อยู่ไหนครับ อูดำ ดำอูดำอูดำ ดำ ใครมาดำแถวนี้ take down แทงปาดคอ ข้างหน้ามีข้างหน้ามีอีกไหม ไม่ได้กินกูละ โอ้โอ้โอ้ด้านหลัง ไป เอา take down ก็ take down มา เรียบร้อยครับ เก็บหมดภารกิจ Mission Complete ครับ Attack of Udam อ๋อเราสามารถปกป้องหมู่บ้านของเราได้แล้ว เรียบร้อยครับผมภารกิจวันนี้สะใจมาก take down เพียบ นี่ใครเนี่ย อ๋อศพ ไม่มีเวนจาตายเพียบเลยอะ
Hu. Udangwanta.
ใครเป็นคนฆ่าอู เจ้าฆ่าอูเหรอ
Udamari.
อูดำตาย
Ul.
แต่อู
Atiguaifa.
ยังมีชีวิตอยู่
Papa.
มันหนีกลับไปทางด้านตอนเหนือ
Laiwamaya. Shaja.
อูดำเอ้ยไม่ใช่เวนจาตายมากมายเลยวันนี้
Palhu winja marirsh.
แหกปากร้องเสียใจ โอ้ยแผลที่หลังหายละ
Shaja. Palhu Udamari.
อูดำก็ตายมากในวันนี้เหมือนกัน
Winja Baltasha.
เวนจาแข็งแกร่งขึ้น
Guaifamas.
เรายังมีชีวิตอยู่
Shaus ul
ข้าต้องการหูของอู
dauso.
เขาจะไม่หยุดจนกว่าเวนจาทั้งหมดจะตาย
Sana pueda shinshi parshai. Salwa winja marwa.
เศร้าจะล่าหูเขาแล้ว แดกหูสิลูก
Machi. Sami Kartishi Napa.
ในไม่ช้าข้าคงได้ปะดาบกับอู คงได้ฉากกัน เลือดเปิดหน้าเมื่อกี้ไม่เห็นบู๊เลยเดี๋ยวเลือดจากไหนมาเจ๊ หน้าเหมือนคิงคองเลย
Winjayi.
เดวินจา เดวินจา
Winjai. Winjai.
วินจาฮี
Winjai.
เดวินจานะครับโอ้ไปสู่สุคตินั่นเอง วินจาฮี นี่คือเป็นศัพท์ของเราในวันนี้ฮะ
Winja.
วินจา โอเคครับ mission ของวันนี้เราเรียบร้อยครับ เราสามารถปกป้องหมู่บ้านของเวนจาได้เรียบร้อย แล้วก็ภารกิจของครั้งหน้าคงเป็น The Lost of Wenja ครับ เวนจาที่หายสาบสูญไปมีให้ตามหา1 1 2 3 4 4 คน โอเคครับผมขอบคุณมากที่รับชมสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าได้เลย